นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
ยิ่งกว่าหาเห็ดเป็นครูต้องสอนจบครบเป็นเสร็จย่าย่า
นักเรียนอย่าดื้อกับครูเข้าใจไหม นักเรียนอย่าดื้อกับจารย์เข้าใจเปล่า ครูเป็นห่วงเป็นใยเลยคอยสั่งสอนพวกเรา นักเรียนรู้เปล่าว่าครูน่ารักทุกคน
ตัวเองทำไมขนเยอะจัง
อ๋อกรรมพันธุ์นะตัวเองพ่อเขาขนเยอะ
คือ
อ๋อหมายถึงขนของ
ก็ใช่ดีตัวเอง
เขาก็นึกว่าขนในนั่นไปไปไปตัวเองไป
ไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมตัวเองไปกันเถอะไปวันหยุดทั้งทีแล้วต้อง
ตั้งแคมป์
เย้
ตัวเอง ตั้งแคมป์คราวนี้เขาขอไม่ออกจากเต็นท์เลยนะ
ตัวเองบ้าคิดอะไรอ่ะ
อะไรตัวเอง เขาหมายถึงเขาหนาวตัวเองคิดไปเรื่องนั้นอีกแล้วดิ เรื่องนั้นคือไม่ต้องไม่ต้องในเต็นท์ก็ได้ป้าตัวเองเรื่องชมวงชมวิวไม่ต้องในเต็นท์ก็ได้เขาหมายถึงเขาหนาวเขาขออยู่ในเต็นท์ได้จะได้ไหมเล่า
โอเคแล้วไป
ออกรถไป
เย
เลย
้
เออตัวเอง ว่าแต่เราจะไปเส้นไหนดีอ่ะ
เส้นเล็กไหม
ใช่ดีต้มยำด้วยตัวเองใส่หมูสับไปเยอะเวลาซุปจะได้ไม่ติดก้อนทุย ตัวเองจะตลกไปใหญ่แล้วนะ
เอ้ยตัวเองเขาอยากให้ตัวเองยิ้มไง
อารมณ์ดีนะเนี่ยตัวเอง
ไปทางไหนก็ได้แล้วแต่ใจตัวเองเลยค่ะ
อ่างั้นโอเคงั้นเดี๋ยวเขาออกขวาเลยนะจะได้ขึ้นเส้นเลยมอเตอร์โชว์ไปเลย
อืม ดีเหมือนกันเขาจะได้ไปจองรถสักคัน
ใช่พิตตี้สวยเดี๋ยวมาเริ่มเลยตัวเอง
โอ๊ยตัวเองทางมอเตอร์เวย์
ก็เออแล้วติก็มาชมพู่เขาทำไมตลกกันตัวเองอ่ะ
ตัวเอง
ติ๊กตลกจริงเลยอ่ะชมพู่คนบ่ายปะเนี่ย
อุ้ยตัวเองก็
เออ ทางด่วนละตัวเอง ตัวเอง
ตัวเองทำไมมันแน่นจังเลยอ่ะมันน่าจะวันหยุดอ่ะ
มันก็ ค่อยๆไหลไปนั่นแหละเนี่ยเขาก็ไหลอยู่
รถเหรอ
ฉี่เขาเนี่ยแหละเต็มกระปิบเต็มเกง
โอ๊ยตัวเองเขาหลังใส่แพมเพิร์สเลยนะ
ติดนานมากเจนเขาปวดฉี่ว่ะ
แต่เขาปวดเอื้อ
โอเคงั้นในรถเลยดีกว่าเคยได้ยินคำว่ารถห้องน้ำไหม
ตัวเองจะบ้าหรือไง
ยาวเลย
ตัวเองอ่ะ นี่เราอยู่บนทางด่วนอยู่เลยเหรอ
ตัวเองนี่มันวันไหนเนี่ย
วันนี้วันอาทิตย์อ่ะ
เราออกมาตั้งแต่วันไหนอะ
ก็เช้าวันศุกร์ไง
แล้ววันนี้วันอาทิตย์แล้ว
อืม
เดี๋ยวมอก็จะเปิดแล้วสินะ
ใช่
อยู่นานจนจะเป็นบ้านอยู่แล้วหลังเนี่ยพับไปรู้ตัว L แล้วยืนไม่ตรงแล้วมั้งเนี่ยตัวเองหาอะไรให้เขากินหน่อยดิ
อันนี้ตัวเอง
โอ้ใจตัวเองดูแลกันดีตลอดเลยอะดีที่เลือกตัวเอง
โอ้ยเขาฉี่ไปเรียบร้อยแล้วใส่ขวดไป โอ้ย โอ้ย ขวดนั้น
ไม่เป็นไร เขาบอก กินฉี่เป็นยา กินน้ำน้อยใช่ไหมคน <laughs> ฉี่
เอายิงสิครับยิงสิครับ อย่ายืนบื้ออ้าวยิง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  ยิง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 
ตัวเอง
ยิงยิงยิง
ตัวเอง
ยิงยิงยิง
ตัวเอง
ครับครับ
ตัวเองค่ะ คือเขาจะออกไปข้างนอกแล้วเขาใส่ชุดไหนดีคะ
จุดจุดจุดนู้นน่ะลายลาย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าชี้สุ่มสี่สุ่มห้าสิตัวเองดูด้วยสิคะ
แป๊บแป๊บนึง
อันไหนดีคะ
ลายลายดีกว่าน้องมันดูสีสันสดใสดีสวยสวยแบบเด่นเลย เอา เอา ซ้ายดิซ้ายดิเออไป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  ยิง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  ยิงยิง
ตัวเอง
ยิงยิง
ตัวเอง
ครับ ครับยิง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  เอ้า ตัวเองทำไมใส่ตัวนี้อ่ะเขาไม่ได้เลือกตัวนี้นี่เขาเลือกไอ้ตัวสีสีอ่ะ
มันสบายกว่า
ถามทำไมวะเนี่ย
ตัวเองเอาเคสอันไหนดีถึงจะเข้ากับเขา
เขาว่าสีแดงนะ
สีแดงเหรอ
ใช่ใช่
เข้ากว่าเหรอ
เข้าเข้าค่ะ
ก็ได้
ยิง ยิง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 
อารมณ์ เลือกไม่ได้เลยอะว่าอันไหนดีระหว่างแบบสีแดงกับสีครีมอะแต่ว่าสีครีมดีกว่า ว่า
สีแดง
โอ้ เออเดี๋ยวเดี๋ยวกูลองคิดก่อน ตัวเองค่ะ
ขา
คือเดี๋ยวเขาต้องออกไปข้างนอกแล้วก็ต้องจองร้านตัวเองว่าเขากินปิ้งย่างหรือว่ากินซีฟู้ดดีคะ
จะไปก็
ฮะ อะไรนะคะ
ซีฟู้ดแล้วกันปิ้งย่างตัวเหม็นน่ะ
เจ็ดที่ค่ะจองเลยนะคะปิ้งย่างนะคะ
ตัวเองอะไรของตัวเองเนี่ยฮะ
อะไรอ่ะ
แล้วจะถามเขาทำไมความเห็นเขาคืออะไรตัวเองตั้งแต่เสื้อผ้าและเคสโทรศัพท์และนี่ร้านอาหารอีกเลือกอันนู้นก็เอาอีกอย่างเลือกอันนู้นเอาอันนี้เลือกอันนี้เอาอันนู้น
ตัวเองเขาโอเคเขาขอโทษค่ะ
เฮ้ยตัวเองอย่างนี้มันไม่โอเค เคนะเว้ยข้าวหลังคือความคิดเห็นเขามันจะมีความหมายเลยอ่ะ
มีค่ะเดี๋ยวหลังจากนี้ถ้าตัวเองเลือกอันไหนเขาจะเลือกอันนั้นตลอดเลยนะคะ
ดีมันต้องอย่างนี้สิตัวเอง
ได้เลย
ไม่งั้นเราจะอยู่กันรอดได้ยังไงอ่ะเขาเลือกอย่างนี้ตัวเองก็ต้องเอาอย่างนี้เข้าใจไหม
เดี๋ยวเขาว่าจะต้องออกไปข้างนอกแล้วตัวเองว่ากระเป๋าตังค์อันไหนดี
มีอันไหนมั่งอ่ะ
มีสองอันสีดำกับสีน้ำตาล
เอาสีสีดำได้ว่ะเนี่ยดีไซน์มันเก๋ดีสีดำอ่ะ
ตัวเองแน่ใจเหรอคะอันนี้
ตัวเองเขาบอกว่าไงเขาเลือกอันไหนต้อง
อันนั้นค่ะ
เลือกสีดำก็ต้อง
สีดำค่ะ ไปแล้วค่ะตัวเอง สวัสดีค่ะ
ยิงยิงยิงไปเลยไปเลย อุ้ยมันต้องอย่างนี้สิวะ แป๊บนึงแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะเดี๋ยวขอหาอะไรกินก่อน ยิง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  ลงไปซื้อข้าวก่อนดีกว่า เรื่องสีดำก็ต้องสีดำ เฮ้ยสีดำมันกระเป๋า โอ้ยเลือกถูกซะด้วย แบนๆไม่เอาเอานูนๆอีกไว้ กระเป๋าตังค์มา
เก้าทำไมวะ Ten Fight Ten ซีซั่นสามคุณกับผมไหม
เฮ้ยไอ้นิกกี้
เจ้าไปเจ๊แป๊ะ
เอานี่เปล่าฮะ
ได้เลยครับ
นี่
เออนี่ไง
ไม่เป็นไร
ส่งน้องเข้าประกวดเลย
โอ้ย
ไป อีกแล้วมาแล้วกับอีกแล้ว นี่ไงพูดมากกันเสียงไอเลย
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีครับ
เป็นหน้าที่ของนายนิกกี้นายก้าวเธอมาพูดให้เพื่อนทำไม
ไอหนักเลย
นายนิกกี้เธอเป็นอะไรอ่ะ
ปิดปากด้วยดิไออ่ะปิดปากด้วยดิ
ไปห้องพยาบาลเลยไปเลย
ปวดหัวมากเลยครับ
ลุกเลยเร็วๆไปเลยลูกไปเลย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 
ไอ้ก้าว เมื่อกี้นิกกี้มันก็ยังดีๆอยู่นี่ว่ะ
เออมันยังจะท้า Ten Fight Ten เลยเนี่ย
เออ
มาดิมาดิมา มาขอแข่งขันเปล่า
มาดิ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 
อยากต่อย Ten Fight Ten กับไอ้กันเว้ย
มีกันนะนะ
เอาอย่าว่าแต่กันเลยไอ้ลิงต่อย มา มา
เอ้ยเน่เน่โอ้ยนิกกี้นิกกี้แรงเยอะว่ะ
มาดูโดน กับมือมือซ้ายด้วยมา
โอ้ย
หนึ่งสอง
มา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  ครูมาแล้วต้องทำไงคะลูก
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีครับ
นี่สองสุกแล้วเธอยังทำหน้าที่แทนหัวหน้าห้องได้ไงนายก้าว
เป็นอะไรไม่รู้ เป็นอะไร
โอ้ยนายนิกกี้เธอเป็นอะไรอ่ะ
ครับท้องมันบิดไปหมดเลยครับท้องบิดอันนี้บิดท้อง
ทำไงดีอ่ะแต่ว่าวันนี้ครูจะสอบเก็บคะแนนด้วยอ่ะงั้นไปห้องพยาบาลก่อนเลยเดี๋ยวค่อยตามสอบทีหลังเร็วๆลุกเลย
โทษทีนะครับ
เออลุกลุกเลยลุกเลยเร็ว
ขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับ
ปวดท้องอีกแล้วเหรอ
เมื่อกี้ยังงัดเลย
ลูกๆต้องตั้งใจนะลูกท้ายชั่วโมงสอบเก็บคะแนนนะลูกนะ
เฮ้ยเอาดิเฮ้ย
นิกกี้ ถ้าเกิดว่าโอ้ยโอ้ยโอ้ย
นี่จระเข้ฟาดหางเป็นไงใครก็ได้ใครก็ได้
มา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 
โอ้ยจะอ้วก โอ้ยโอ้ยไหวไหมอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
นายนิกกี้นายนิกกี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาครูลูกเขานั่งก่อน ไม่ต้องห่วงนะ ท่านแพทย์คะท่านแพทย์เชิญค่ะ
เออเนี่ยจะได้หาย
เธอจะต้องหาย
เห็นบอกว่ามีเด็กป่วยเหรอ
ค่ะทนายนิกกี้
คนไหนเนี่ยนี่เหรอ
ค่ะท่านแพทย์
อ่านายนิกกี้ดูหน้าซีดๆนะ
ค่ะเขาไม่สบายหลายสัปดาห์แล้วค่ะ
เหรอ
ผมไม่ต้องหาหมอก็ได้ครับแค่ไปห้องพยาบาลผมก็หายแล้วครับ
ไม่ได้เธอต้องอยู่นี่หมอมาถึงที่เธอจะได้ปลอดภัย
นะไม่ต้องไปห่วงไม่ต้องไปห่วงเดี๋ยวหมอจัดการให้วัดไข้หน่อยวัด
ฝากท่านแพทย์ด้วยนะคะ
เอาเอาประหลอดมาหน่อยเวลาจะวัดไข้เนี่ยเรียนรู้ไปด้วยนะจะมีเสื้อผ้าอุณหภูมิไม่ชัดใช่ไหมอ่าเราแหวกเข้าไปข้างใน
วัดคนไข้สิคะหมอ
อ้าวมาเตรียมตัวนิกกี้อ่ะเออไม่ไม่ปากเลย
แล้วมันไม่ต้องเปลี่ยนอันเหรอครับ
ไม่ต้องเปลี่ยนอันประหยัดสิใต้ลิ้นใต้ลิ้น
นายนิกกี้เธออย่าทำลิ้นแข็งสิเออ
กดไว้เอาลิ้นลงมาปุ๊บ
ดี
อ่าอมไว้ โอ้โห สามสิบเจ็ดจุดเก้าเริ่มมีไข้แล้วเนี่ย
แต่ผมว่าผมอาการดีขึ้นแล้วนะครับครู
เธอไม่ดีขึ้นเธอหน้าซีดท่านแพทย์คะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราลองวัดตรงนี้ดู
ได้ด้วยครับไม่สะอาดนะ
คันแทน
อ่าโอ้โหนี่ชัดเลยชัดเลยสามสิบเก้าจุดแปด
อุ้ย
ผมเริ่มหายแล้วครับ
ถ้าจะให้แน่นอน
ค่ะ
ต้องวัดที่ทวารหนัก
ค่ะ
เฮ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ย
เธอใจเย็น
ครูครับเขายันจริงๆ
คุณพยาบาลเหลือสามเจ็ดอันนี้จริงไหนลองวัดปาก แน่แล้วป่วย
ต้องฉีดยาเลยไหมคะเลยไงดีคะไม่เชื่อ
เลยดีกว่าเลยดีกว่า
กินยากินยาไหมคะกินยา
มันเยอะขนาดนี้มันเยอะขนาดนี้ กินยาอย่างเงี้ยจะต้องกินน้ำเยอะๆใช่ไหมครับ
กินน้ำเยอะๆถึงจะหาย
กินน้ำกินน้ำดิกี้เขาอย่าแกล้งสิกินน้ำดิกี้มันไม่หายหายไงมันจะได้เรียนทันเพื่อนไงสอบก็ไม่ได้สอบนี่เออ เออเช็ดตัวเช็ดตัวด้วยค่ะกินน้ำกินน้ำกินน้ำ เป็นจริงเหรอคะเนี่ย
เออเป็นจริงอันนี้จะตายแล้ว
เอาไงดี
ยังไงดีคุณพยาบาลพยาบาลไปมาเลยครับ
ไปไปเลยคุณหมอ
ชักแล้วครับคุณพยาบาล ไปก่อนเลย
ยกเลยไปโรงพยาบาล
แข็งหมดแล้วตัวแข็งหมดเลย ตากันไปชักข้างนอกตากันไปชักข้างนอก โอ้ตายแล้วตายแล้ว
เออครูครับเอ่อที่ครูเรียกพ่อผมมาพบอะครับ พ่อผมมาแล้วนะครับ
มาก็เรียกเข้ามาสิ จะได้คุยจบ
ครับพ่อทางนี้ครับ
เอ่อ
คุณพ่อสวัสดีค่ะ
ครับ ไม่ไม่ไม่ทราบว่า เอ่อ ก้าวนี่มีเรื่องอะไรนะครับ
คือที่ครูเป็นศรีเชิญคุณพ่อมานะคะอยากให้คุณพ่อรับทราบถึงพฤติกรรมของนายก้าวอะค่ะ
พฤติกรรมเขาเป็นยังไงล่ะครับครู
นายก้าวเนี่ยเขาชอบมาสายแล้วก็มาสายเป็นประจำเลยค่ะคุณพ่อ
อ้าวเขาชอบมาสายก็ดีแล้วสิครับ คนเราเป็นผู้ใหญ่ก็ต้องสนับสนุนสิครับ เด็กเขาชอบอะไรก็ต้องสนับสนุนสิ่งนั้น
แป๊บนะคะเออคือการมาสายไม่ได้เกี่ยวกับความชอบไม่ชอบค่ะคือผิดระเบียบค่ะ
เอ้า ก็เด็กเขาชอบก็เป็นเรื่องที่ดีแล้วไม่ใช่เหรอครับครู
มันไม่ดีค่ะมันไม่ถูกระเบียบ
ทำไมครูถึงไปดูถูกความชอบของเด็กล่ะครับ
โอ๊ยตายแล้วความชอบของนายก้าวมาสายมันไม่ใช่สิ่งที่ต้องถูกต้องค่ะมันผิดระเบียบและมันไม่ได้มีแค่นี้นะคะคุณพ่อ
มีเรื่องอื่นอีกเหรอครับ
นายก้าวเป็นคนสกปรกแต่งตัวมอมแมมเล็บนี่ไม่เคยตัดผมนี่ดูสิคะสกปรกมาก
ชัดแล้ว คุณกำลังบูลลี่ลูกผม ลูกเดี๋ยวพ่อคุยเอง ครูเป็นสีคุณอะไปว่าลูกผมอะบูลลี่ลูกผม เห็นไหมเนี่ยเขาต้องเสียใจครูคิดดูสิเขาตั้งใจมาโรงเรียนแต่ครูเขามาว่าเขาเขาชอบมาสายครูก็มาว่าเขาเด็กชอบอะไรครูก็ว่านี่ครูยังมาบูลลี่คุณลูกผมเนี่ย สกปรกเล็บดำไม่ตัดผม โอ้
ไอ้สีไม่ได้ตั้งใจนะคะคือ โอ๊ยไหนเก้าเธอจะมาร้องอะไรตอนนี้เนี่ย คือเป็นสีไม่ได้ตั้งใจเป็นสีขอโทษนะคะขอโทษจริงๆเลยค่ะคือแค่อยากตักเตือนนะคะเขาผิดระเบียบค่ะตั้งแต่หัวจนเท้าเลยเสื้อผ้าเขาแล้วแต่งตัวแบบนี้มาตั้งแต่ตั้งแต่มหนึ่งถึงมหก
บูลลี่สุดๆ
บูลลี่บูลลี่บูลลี่อะไรคืออะไรบูลลี่
แฮชแท็ก save ก้าว
พ่อครับผมเสียใจ
เรื่องนี้นะ ผมจะไม่หยุดแค่นี้ผมจะให้ถึงบรรจง
มันจงคือใครคะ
บรรจงจงกา
แก้วแก้วแตกเลย
ไปแล้วเอจี โอ๊ยทำไมไม่ถูกเลยเอจีขอโทษนะคะไปแล้วแต่ก้าวครูขอโทษครูจะไม่มูลลี่เธอครูจะไม่ว่าเธออีกแล้ว
น้า น้าเล่นสุดยอดมากเลยอ่ะน้าตีบทแตกอ่ะนี่ถ้าพ่อจริงผมมานะโอ้ยความแตกไปแล้วขอบคุณมากครับน้า
ยินดีดิ
โอ้ยน้าวานอนโคตรเก่ง
บูลลี่ใช่ไหมเนี่ย
เขาไม่ได้บูลลี่ก็น้าวานอนไง
นั่นไงชัดเลย
ก็ เดี๋ยวกลับไปส่งที่ลพบุรีนะนะ
นั่นไงก้าวบูลลี่
ฮะ
บูลลี่อ่ะเรื่องนี้ถึงบรรจง
เฮ้ยบรรจงคนไหนอ่ะ
คนชงข่าว ก้าวตลก ยอดพวกเรา
เฮ้ยเฮ้ยโอเคน้าไม่กดน้าไม่กด เรียบร้อยรอดแล้ว